มาเยี่ยม เข้าไปหน่อยนะ โอ้ อยู่กี่คน อยู่กี่คน อยู่กี่คน
คนเดียว
คนเดียวโอ้ แล้วแม่บ้านไปไหน
เสียไปตายหลายไปตั้ง40 กว่าปีแล้ว
โอ้40 กว่าปี
ตั้งแต่พ.ศ. 2444รุ่นเขาเสีย
แล้ว
แล้วก็ผมไงอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ลูกเขาก็อยู่หลังโน่น
ลูกไหน
ลูกชาย
แล้วมีใครเลี้ยงดูบ้างใครส่งเสีย
ไม่มี
อ๋อต่างคนต่างอยู่กัน
เงินคนแก่
ในคนแก่
อาศัยเงินคนแก่
อ๋อได้เอาเก้าอี้มานั่งคุยอะไรหน่อยนะเผื่อจะช่วยอะไรนะ เผื่อจะช่วยระหว่างไหนนี่นะเอามานี่
ร้อน
นี่บ้านโยม อยู่นอกบ้านเย็นกว่านะ ได้ระวังบัง ไม่เป็นไรตรงนี้
รู้ครับ
เอาโยมมานั่งนี่มา
ตามไปจะตามไป
นั่งข้างล่างนี่
ไม่เป็นไรครับนี่
นั่งนี่ เดี๋ยวไม่ได้ยิน80เท่าไหร่นะ
ฮะ
80เท่าไหร่
พ.ศ. 82นะผม
ไหนลองทำกล้ามดูดิ ไหนดูกล้าม
ก็80กว่าแล้วล่ะ
โอ้โหกล้ามยังเป็นมัดอยู่นี่ เคยทำงานหนักนะ
เคย
ทำอะไรตอนเป็นหนุ่ม
เป็นจับกังแบกกระสอบ
มีหน้าอะไรเห็นไหมเห็นยังมีกล้ามอยู่ เป็นจับกังเหรอ
ครับ
หนักเท่าไหร่เวลาแบก
100 กิโล
100 โลข้าวเหรอ
ไอ้บางปะกงนะ แบกแป้งลงเรือบางปะกง
นี่ขนลุกหรือเปล่าเนี่ย ขนลุกเหรอ ขนลุกเหรอ
ฮะ
ขนลุกเหรอเห็นมันชันขึ้นมา
ครับ
ทำไมขนลุกอ่ะ
<laughs>
โดนพระช็อตแล้วขนลุก <laughs> นี่ขนลุกเมื่อกี้ขนลุกนะ เจอพระคนเล่นของเหรอเจอพระแล้วขนลุกนะ
ฮะ
เล่นของเหรอเจอพระแล้วขนลุกนะ ทำไมขนลุกอ่ะ ตอนนี้หายแล้วหายลุกแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้ลุก เนี่ยเดี๋ยวนะลุกแล้วอีกนะนั่น ขึ้น อ๋อไปจับกังเก่า80กว่าแล้ว อาศัยเงินคนชรา
ครับ
พอกินไหม800เนี่ย
ก็ พอกินไปเรื่อยๆพอได้ใช้ได้อะไรไป
กับข้าวกินอะไรบ้างวันวันหนึ่ง
โอ้ยกับข้าวก็ บางทีก็มีดีบางทีก็มีน้ำพริก <laughs> เอาแน่ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเงินเดือนใดมีก็ได้กินดีหน่อยไม่มีก็ น้ำพริกเบื้องผักต้มตำปลาเนี่ย
อ๋อหาอาศัย
ผักตำลึงตำลึงอันเนี้ยหากินในสวนเก่า
อาศัยผัก
ครับ
ถ้าอยู่ตาม ตลาดอยู่ไม่ได้หรอก800นะ3 วันก็หมดแล้ว4 วันก็หมดแล้ว และเลยอยู่คนเดียวไม่มี
ครับ
แม่บ้านเสียไปนานแล้ว
เสียไปนานตั้งแต่พ.ศ. 2444นู่น
แล้วทำไมไม่หาใหม่ตั้ง40 ปีมาแล้ว
ไม่มีเงินไม่รวยนะเขาไม่เอาหรอก
อ๋อ
เขาต้องมีเงินมีอะไรเขาถึงจะเอาผู้หญิง <laughs> ไม่งั้นยังตัวเปล่านี่เขาจะกลัวลำบากด้วยเขาจะมาหาเลี้ยงเรา เขาก็ไม่เอา
คิดว่าเขากลัวเราหรือว่าเรากลัวเขา คิดว่าเขากลัวเราหรือเรากลัวเขา
ครับ
ว่าใครลำบาก เราไม่มีเลี้ยงเขาหรือว่า เขาว่าเราจนเขาไม่กล้ามาอยู่กับเรา
ครับ
คิดยังไง
<laughs>
คิดแบบไหน
โอ้ยไม่ได้คิดที่อยู่เฉย
เราไม่คิดนะ แล้วไม่มีเงินเก็บเหรอต้องทำงาน
ๆไม่มี
ทำไมอ่ะ
อาศัยเงินคนแก่เนี่ย
แล้วตอนหนุ่มไปไหนเงินไม่เก็บ
ฮะ
ตอนหนุ่มทำไมเงินไม่เก็บไว้
โอ้ย ทำงานก็หาไปใช้ไปอย่างเงี้ยแหละ ตอนเป็นหนุ่ม ก็รับจ้างไปอยู่โรงงานมั่งไปโน่นไปนี่มั่งนั้นรับจ้างถากหญ้าถากเยอะยังไงหากินไปวันวันหนึ่ง
แล้วมีลูกกี่คน
มีลูกมันตายหมดเหลืออยู่3 คน
ทั้งหมดกี่คนลูก
มันแค่8 คน แต่มันตายเกิดมาตายเกิดมาตาย
อ๋อ
แม่เขามันไอ้คนแข็ง
อ๋อ
เป็นงูสวงเขาว่า นี่ไปหาหมอเขา กันให้เนี่ยถึงได้เลี้ยงมา3 คนเนี่ย
อ๋อตายไปห้าเลยเหรอ
แต่ก่อนก็เกิดมาก็ตายเกิดมาก็ตาย
กี่คนติดต่อกันกี่คนเกิดแล้วตายเกิดแล้วตาย
เอ๊ะมันกี่คนหลายคนอยู่นะตั้ง7-8 คนนน
โอ้อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ เพิ่งได้ยินนะเนี่ย
แล้วก็ไปหาหมอเขาทำเนี่ยถึงได้เลี้ยง3 คนเนี่ย
อ๋อพอไปหาหมอทำเลยรอดมา
แม่มันเป็นงูสวงเขาเรียกภาษาเขาเลยเป็นสวง
งูทรงคืองูสวัสด์เหรอ
เกิดมาก็ตายเกิดมาก็ตาย
อันนี้เขาแบบกินงูตัวข้างว่างเหมือนว่าดวงกินคนอะไร
ขอ
กินงู
ดวงกินคนเหรองู
ฮะ
ดวงเขาเหมือนกับเป็น ถ้าดวงแข็งแม่ดวงแข็ง
อ๋อเป็นคนดวงแข็ง
ดวงแข็งกับลูก
ดวงแข็งกว่าลูกงั้นเหรอเพิ่งได้ยินนั้นเนี่ย
นี่นะเขาคนกินลูก
อ๋อ
ถ้ากินผัวผมไม่ใช่อยู่บ้านก็มีนะไอ้คนกินผัว
เหรอ
ได้ผัวไหนก็ตายได้ผัวไหนก็ตาย
เหรอ
พี่น้องผมเหมือนกันแหละ ได้ผัวไหนก็ตายผัวไหนก็ตายก็ต้องไปทำ
เป็นไร
เป็นคนเขาเรียกงูสวง
เพิ่งรู้นะ
ถึงได้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยทั้งวันเนี้ย แต่ก่อนนั้นได้ผัวกี่คน 3-4 คนตายหมด อยู่กันไม่พอปีบางทีก็ปีก็กลัว เดี๋ยวก็ผอมผอมผอมเดี๋ยวก็ตาย เพราะว่ามันแข็ง เป็นเนื้อก็ต้องไปทำหาหมอนี่ผมก็ไปเมียผมก็แข็งไงผมก็ไปหาหมอทำนะถึงได้มีเรื่องเรียนตายไปตั้ง ลูกตั้ง8 7 8 9 คนนั่น
ในสมัยก่อนคนก็ยังเชื่อในแนวนี้อยู่ถ้าวิทยาศาสตร์ใหม่ก็อาจจะไม่คิดแบบนี้นะ แต่นี่เป็น
เกิดมากำลังจะน่ารักกำลังจะเดินได้ตายแล้วบางทีก็เกิดมาก็ตาย บางทีกำลังน่ารักนี่ก็ตาย เนี่ยเลยไปหาหมอเขา ทำให้เลี้ยง3 คนนี่
โอ้ติดต่อกันมาตั้ง7-8 คนแล้วเหรอ เลยรอดมา3 คนแล้วทีนี้ยังไงต่อพอรอดแล้วตอนนี้
ฮะ
ก็ยังอยู่3 คนนะ ลูก3 คนยังอยู่นะ
ยังอยู่ก็ อยู่แก้งคอยคนหนึ่ง อยู่ปราจีนคนหนึ่งก็อยู่ด้วยนี่คนหนึ่งนะ
อยู่คนละหลังกัน
อยู่คนละหลัง
แล้วใครส่งเสียบ้าง3 คน
ไม่มีใครมีเงินรัฐบาลนี่แน่
เหรอ
เขาให้เดือนละ600-700
แล้วทำไมเขาไม่ส่ง
เขาก็หากินรับจ้างกินไม่รู้ใครจะส่ง <laughs> เขาก็ ไป คนจนยังว่าแล้วไม่มีอะไรก็รับจ้างกินไปครับลูกกับผัวเขาเป็นลูกกับเมียเขา อย่างนั้นแหละ
อ๋อเขาก็เลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเขา ก็หมดแล้ว
ผมก็หากินข้าวกินของรัฐบาลนี่แหละ เงินเดือน เบี้ย ยังชีพของรัฐบาลเนี่ยผม
800แล้วตอนนี้มีเงินเท่าไหร่
ไม่มีเลย
จริงเหรอ แล้ว
ไม่มีที่ตัวปี ไอ้ เงิน ที่รัฐบาลออกมาให้เขาลูกเขาไปรับ เขาก็มาซื้อแต่ข้าวให้กินเหลือนั้นเขาก็เอาไปใช้หมด จะซื้ออยู่ซื้อยากินก็ไม่ค่อยมีบางทีก็คอเขาบ้าง
เหรอ
ผมก็ไม่มีเวลาไปเบิกไปรับเอา เขาอยู่แก่งคอยเขาก็อยู่ใกล้ๆเขาก็ไปรับนะเขาก็มาส่งเขาก็มาซื้อข้าวมาส่งทีละ5 โล3 โลแล้วแต่ ก็ไม่ เงินไม่มีใช้หรอก
และส่วนกลับเราหาเองเหรอ แล้วเมื่อเช้ากินกับอะไร
ฮะ
เมื่อเช้ากินกับอะไร
ข้าว
กับข้าวกับอะไร
ไอ้เขาเอามาส่งเขาทำแล้วเขามาส่งให้ มีอะไรเขาแกงอะไรเขามาให้ถ้วยถ้วยก็กินได้ เช้าเขาก็มาส่งเย็นเขาก็มาส่ง
อ๋อเขาก็ยังเอากับข้าวมาให้
ผมการหุงแต่ข้าวกิน
คนที่มาอยู่ตรงนี้นะอยู่ข้างหลังนี่
คนนี้ก็คนนั้นอยู่นั่นลูกสะใภ้
อืม
เขาก็เอามาส่งทุกวัน
อืม
ลูกสะใภ้ อันนี้ลูก สะใภ้เหมือนกัน
ก็เลยอยู่แบบไม่ต้องมีเงินมีแค่ ข้าวกินกับข้าว
ครับ
แล้วถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวทำไง
ครับ
ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวทำไง
ก็ <laughs> ทำไงก็อยู่กันแหละ
ของเรามีอะไรกินบ้างผลไม้มีไหมบนรถเอากล้วยไข่อยู่ท้ายรถเจ้าคุณ นี่จะมาสละในกล้วยของจะมาหวีหนึ่งนะ
ฮะ
จะมาสละกล้วยไข่ของตัวเองหวีหนึ่งเลยนะ
ครับ
ให้โยมได้กินเอาขนมปังมาด้วยไปดูท้ายรถใต้เบาะเจ้าคุณนะ ไปดูมีอะไร เอ๊ะน้อยหนาลูกเล็กๆที่ซื้อมาใช่ไหม มีผลไม้ เดี๋ยวโชคดีแล้ว
ครับ
เจอพระวันนี้โชคดีแล้ว
ครับ
บุญหนุนแล้ว เดี๋ยวจะได้มีเงินใช้
ครับ
ได้เป็นปีเลยสบายแล้ว เดี๋ยวดูหน้าใหม่สิ ก็มีแสงสว่างอยู่นะ เคยบวชไหม ฮะ
เคย
บวชนานไหม
บวชเป็นเณรอยู่ปีกว่า บวชเป็นพระอยู่3 เดือน
ใช้ได้
บวชอยู่เนี่ยเสาไห้เนี่ย
รวมแล้วปี3 เดือน
<laughs>
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
เพราะว่าแฟนอยู่เสาไห้ก็ไปอยู่บ้านเมียก็เลย ลาเมียบวชไม่ได้บวช ไอ้แม่เขาอยากได้ บุญบวชเขาว่า ก็เลยลาเมียบวชได้
โอ้ยวันนี้มีของกินดี มีวันนี้วันศาสตร์จีนด้วยอ้าวปอเปี๊ยะ นี่ขนม โอ้โหเดี๋ยวดูก่อนมีอะไร นี่ถ้าไม่เลยเพลจะต้องพิสูจน์ก่อนว่าอร่อยไหม พอดีเลยเพลแล้วเลยพิสูจน์ไม่ได้ ก็เลยโยมต้องไปพิสูจน์เอง มีน้ำพริกปลาทูผัก อันนี้ข้าว เอาขนมดีกว่าเอามานี่ วันนี้ศาสตร์จีน มีขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะนึบ อร่อยนับ ฟังแล้วไส้เผือกฝอยไข่เค็มนี่กล้วยไข่ นี่กำลังสุก กะว่าพรุ่งนี้จะ จัดการนะ โดนตัดเสียก่อนวันนี้ อันนี้ของตามาฉันบ้างแล้วเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง นี่มาจากสิงคโปร์ นี่ของนอกนะ แล้วก็ปองเก็บไว้ใช้นะไม่ต้อง เดี๋ยวลองดู ผงมันกรอบดี เป็นคล้ายๆเป็นเอาหยิบดูลองดูชิ้นเล็กๆก่อน
จะช่างชิมอยู่เลย
เอาชิมเลยชิม
มันก็กรอบๆเนี่ย
กรอบแบบนุ่มนุ่มตรงนี้นุ่มมันจะละเอียดเห็นไหมนุ่มไหม ของดี
อะไร
ของดี อร่อย เดี๋ยวเอา เนี่ยเมื่อกี้คุณบอกเอ๊ะมีแสงสว่างกันนี่พอดู บวชเณรปีหนึ่งบวชพระอีก3 เดือน1 พรรษารวมแล้วปี3 เดือนใช้ได้ใช้ได้
สวดมนต์
นี่ถ้าไม่แก่มากก็ชวนไปบวช
ฮะ
ถ้าไม่แก่มากจะพาไปบวช
<laughs>
อันนี้แกงยากแล้วล่ะ
อยากจะบวชเหมือนกันนะพ่อเขาก็บวชจนตายคาผ้าเหลืองเลย
นั่นแหละถึงบอกยังมีแสงสว่างอยู่
พ่อแม่เสียแล้วก็พ่อก็บวชเลย
นะ
บวชจนตาย
ใจอยากบวชแต่ว่าสังขารมัน กลัวว่าบวชแล้วเขาหาไปพึ่งเขาศาสนาอีกก็ดู จะไม่ค่อยจะ นุ่มดี อร่อยนุ่ม ถ้า
ผมอ่านหนังสือไม่เก่งถ้าอย่างนั้นผมอยากบวชอยู่หรอกแต่อยากบวช
ใจคนมีบุญ
<laughs>
เดี๋ยวไม่เป็นไรมีวิทยุมีธรรมะ เดี๋ยวต่อไปศึกษาเองมีวิทยุให้ฟัง ศึกษา
ถ้ามันท่องหนังสือไม่ความจำไม่ค่อยมีเลยสมอง
เดี๋ยวได้ ซื้อไว้ก่อน เอากึบหมดเลยไหมหรือว่าวางไว้ก่อนเลือกเอาสองอย่าง หมดเลย นิ่มดี นิ่ม มีน้ำอะไรบ้าง เดี๋ยวโยมได้กินขนมวันนี้มีกล้วย มีขนมเค้กไอ้ ศาสตร์จีนวันนี้ศาสตร์จีน เดี๋ยวน้ำมาขวด ชีวิตคนนี้เดือนละ800เนี่ย แล้วไม่ได้จับเงินเลยเนี่ย โอ้ นานนานมาก มีข้าว เอาข้าวมา6 ลูกก็ได้นะ คนเดียว มันจะนิ่มนิ่มมันจะผุยเร็วเป็นของสูตรทาง มาเลสิงคโปร์ลูกศิษย์เอามา อย่างนี้เดี๋ยวเอาน้ำให้โยมกินก่อนเปิดขวดน้ำเปิด อ้าว เปิดน้ำ เป็นโยมเขาเป็นคนคล้ายๆสันโดษ สันตุถีเป็นคนอยู่คนเดียว แล้วก็ พอใจในสิ่งที่ได้ยินดีกับสิ่งที่มี ก็ดูจะ วันนี้วันที่
30
30แล้วเนาะพรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนในเดือนนี้สิงหา66แล้ว เดี๋ยว เอาเงิน ไว้ใช้ 20,000
ครับ
ได้ยินไหม 20,000 เอา 20,000 มา ไม่ให้ลูกเก็บไว้ใช้
นะคะ กราบขอบคุณท่านเจ้าคุณนะคะคุณตาขอบคุณท่านเจ้าคุณ
เก็บใส่กระเป๋าไว้ 20,000 เก็บไว้
ครับ
กระเป๋าอยู่ไหนเนี่ย
อืม
ไม่มี
ไม่มี
เอาแล้วสิ
นี่ไงมีซิปด้วยค่ะ ใส่นี่ไหม
เดี๋ยวล่วงนะ
มีซิปค่ะท่านเจ้าคุณ
ข้างงั้นกลืนลงท้องก่อนดีไหมกันหาย
โอ้
<laughs> เดี๋ยวโยมผ่าซื่อ
ตาไม่อยากเป็นโรค
เวลาจะเอาทำไงบอกผ่าท้องออกมาจ่ายโอ้
ตาเห็นทาง นี่นะคะนี่นะ
ใส่กระเป๋าไว้
นะคะคุณตาอยู่ในนี้นะ
ใส่เข้าไป จับให้ดีอย่าให้ล่วง
สาธุ ขอบคุณทุกคน
ปิด
อ่ะ ทางไว้
ไม่ต้องให้ใครเก็บไว้
ครับ ครับ
อยากกินอะไรซื้อกิน
โอ้ย ให้ใครไม่ได้หรอก
ซื้อกิน
ของนี้อดอดจะอยากอยู่
ใช่ คนเราไม่ได้กินขนมกินแต่ข้าวนี่มันอยู่ลำบากกัน ไม่เป็นไรบุญมีบุญมาต่อเอา นี่วิทยุ
ครับ
เนี่ย เดี๋ยวเปิดดูดิ ทำวัดเช้า กับทำวัดเย็นเลข 1ทำวัดเช้าเลข 2ทำวัดเย็นเดี๋ยวฟังดูก่อนนะ วันนี้เครียดแล้วนี่
ก็ต่อไปก็ฟังธรรมกัน
เดี๋ยวเอาตัว คงจำได้เป็นเนนเดี๋ยวสวดมนต์เช้า โยโสจำได้มึงลองดูดิ ลองท่องดูดิจำได้
โย โส
ภะคะวังอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวา คำว่าเช้า
โต เยนะภะคะวะตาธัมโ
จำได้ไหม
แต่
ม
ลืม
จะลืมไปหลายแล้วล่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้ท่อง เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนยังท่องเรื่อยเหมือนกันนะ
วกสังโฆ
ลองคอดูได้ไหมคอดูดิ
นะ
คอได้ไหมคอได้ไหม
ภะคะวันตัง
ได้
ฮะไหนลองท่องดูดิ
มันต้องท่องต้อง ค่อยดูแบบด้วยก่อนนึงจะ <laughs> อย่างนี้ มันได้เป็นวักเป็นวงเลยมันจำไม่เหมือนแต่ก่อนหรอก เพราะว่ามันศึกมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่อายุ20เดี๋ยวนี้80กว่าแล้ว
ลืม แล้วก็ไม่ท่องเลยนะ
ไม่เคยได้ท่องเลย
ศึก แล้วหันหลังเข้าวัดเลย
ครับ
เดินหน้าข้างนอกอย่างเดียว ปล่อยให้มันตกระกำลำบาก
อยากไปวัดไปว่าก็ไม่ค่อยได้ไปมัน
คนไม่มีอะไรก็คิดแต่ว่ามุจะไปทำไม นะ ไปก็ไม่ได้ทำบุญอย่างที่เราคิด ก็ต้องทำใจ เดี๋ยว กันที่3ถึง387เนี่ยมีเทศธรรมะ300กว่าชั่วโมงนี่คือแฟลชไดรฟ์ ดูฟังเสียงได้ยินไหมลองดูดิเดี๋ยวเอา22เดี๋ยว ได้จะได้ยินไหมนะดูฟังดูดิได้ยินไหมเดี๋ยว
ขนาดนี้ไม่ได้เคยได้ยินอะไรแล้ว
อ๋อแต่มายังไม่ได้ยินเลยเหมือนกัน
ก็ได้เวลา
อย่างนี้ได้ยิน
ในการ ฟังธรรมกัน
ได้ยินนะ
ถ้าเราฟังแล้ว
ได้ยิน
ได้นำไป ปฏิบัติ
ได้ยินไหม
ได้ยินแต่ฟังไม่ชัด
ก็จะได้ ประโยชน์และได้สาระ ในการฟัง เขาเรียกว่า รู้ แล้วก็ไม่ทำนะ
รู้แล้วไม่ทำ
มันก็ยังไม่ใช่ธรรม ฉะนั้นรู้แล้วก็ต้องทำด้วย
ได้ยินไหมรู้แล้วต้องทำด้วย
และทำแล้วต้องทำให้ได้อีกถ้าทำไม่ได้ก็ยังไม่ใช่ธรรมอีก
เข้าใจยัง
ก็เหมือนกับว่า
<laughs> รู้แล้วไม่ทำก็ไม่ใช่ทำ ทำแล้วไม่ได้ก็ยังไม่ใช่ทำอีกโอ้โหต้องทำ เปิดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมาตั้งใหม่ให้ เอาเลข3นั่นกัน
ต้องทำให้ได้อีก ถ้าทำไม่ได้ก็ยัง
อ้าว วิธีใช้ เอากระดาษมาน้ำมูกมาแล้ว เสียบปลั๊ก พอเสียบปลั๊กเนี่ยไฟจะชาร์จไปในตัวนี่มีถ่านแห้ง เนี่ยนี่เป็นถ่านแห้งชาร์จไปในตัว นะ ไม่ต้องใส่ถ่านนะชาร์จเลย พอชาร์จเสร็จ ชาร์จคืนหนึ่งปั๊บอันนี้ก็เต็มแล้ว พอเต็มเสร็จอยากจะฟังตรงไหนไม่ต้องเสียบไฟมาเปิดฟังได้เลยแต่พออ่อนก็ไปเสียบใหม่ ใช้ได้สองแบบใช้เสียบไฟก็ได้ไม่เสียบไฟก็ได้ โอ้เอามาตั้งกล่องแล้ว บริการดีมาก ไปนี่รายการสดจริงๆสั่งขี้มูกยังสดๆเลยโยม <laughs> ครับ ชีวิตคนเนาะ ไม่มีผลไม้เลยเหรอมีแต่กล้วยเนาะ อ๋อพอแล้วนะ พอ
มีในกล่องไง มีฝรั่งกับมะม่วงไง ที่เรากินเหลือได้
อ๋อไม่เอา เนี่ยอันนี้รีโมทนะ
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจแค่ไหน เท่าฟ้าไหม
โอ้ย <laughs> ดีใจจนตอบไม่ถูกเลยแล้วครับ
นี่ละ ก็ ความดี ทำไปนะต่อไปหัดพุทโธเคยพุทโธไหม เคยพุทโธไหมกำหนดลมหายใจเข้าพุท
โอ
ออกโธ
้ บางทีก็นอนไปก็ ท่องไปเหมือนกัน
ท่องอะไร
ท่องพุทโธพุทโธ บางทีนอนไม่หลับก็ท่องไป
อ๋อท่องเหมือนกันก็บอกท่องไม่เหมือนกันเมื่อกี้
นอนไม่หลับต้อง ท่องพุทโธต้อง นั่นไปเดี๋ยวก็หลับไป
แต่ไม่ขนลุกบ่อยจังเลย ขนตั้งบ่อย มีครูเลยขนขึ้นขนลุกเหรอ ปิตินะปิติเกิด
ครับ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
อ้าว
อ้าวใช่อยู่ <laughs> สงสัยใช่อยู่ต่อ เดี๋ยวให้โยมฟังธรรมะ1 นาที ในช่วงท้าย โยมจะได้เห็นว่า ชีวิตคนเรา พระเจ้าสอนไว้ว่าให้ตน มีสรณะก็คือที่พึ่ง การที่พึ่งคนเรามีสองแบบหนึ่ง ที่พึ่งอาศัย คือร่างกาย ที่เราต้องอยู่กับปัจจัยสี่บ้านเสื้อผ้ายารักษาโรคอาหารการกินเครื่องนุ่มห่ม นี่คือของมนุษย์ อย่างสัตว์เนี่ยเขาไม่คิดเขามารวยเขาไม่คิดเรื่องการตกแต่ง เขาไม่พูดถึงว่าเฟอร์นิเจอร์เขาก็ใช้ชีวิตของเขา ยามเจ็บป่วยเขาก็ต้องหาสมุนไพรกินหญ้าตาม ชีวิตสัตว์ของเขา เขาไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไร แต่เขาออกไปล่าหาอาหาร นั่นเพื่อความอยู่รอดนั่นคือชีวิตที่พึ่ง หนึ่งคือทางร่างกาย สองที่พึ่งคือทางจิต สำคัญนะ ถ้าคนเราจิต วิปลาสและทุกอย่างก็จะ จบ หรือจิตเราเป็นทุกข์แล้ว ความสุขก็หายไป ต่อให้มีทุกอย่างถ้าเรามีทุกข์ในจิตแล้วแสดงว่าเราไม่มีที่พึ่ง ฉะนั้นที่พึ่งอาตมาก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรม และการรู้จักการพักจิตคือเข้าฌาน ใครอยากอายุยืนให้เข้าฌาน ทำเช้า ตื่นนอนแล้วก็ทำก่อนนอนก็ทำ ใครอยากให้จิตมีความเบาหัดแผ่เมตตา ให้กับ ใครก็ได้ที่เราพึงประสงค์ แผ่ไป จนถึงให้กับตัวเอง อหังสุขิโตโหมิขอให้เรา เป็นผู้ถึงสุขมีความสุขสุขิโตโหมิ แผ่ไปทุกวันนะให้ญาติโยมทำไว้ และทุกอย่างจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเหมือนโยมคนนี้ถึงดูว่าข้างนอกไม่มีอะไรนะแต่อาตมามองเห็นความ สดใสเขาอยู่ไม่มากก็น้อย ต่อให้ถอดเสื้อแต่ก็ยังมีราคาอยู่ในใจของเขาเอง แล้วก็บุญเลยถามว่าเคยบวชไหมบอกบวชเณร1 ปีบวชพระ1 พรรษาคือ3 เดือนเห็นไหมแต่ว่าเขาต้องมี ไม่มากก็น้อยที่สั่งสมมา และบุญนี้ไม่ไปไหนก็เป็นแสงสว่างที่จะอยู่กับเขาไป บาปก็เหมือนกันที่ทำแล้วต่อให้ไม่มีใครเห็นก็ตาม เมื่อกี้อาตมาจะโปรดอยู่เจ้าหนึ่งพอดูป๊ออาตมาเลยเลิกโปรดเลย มันโปรดไม่ได้เพราะเขาเอง ยัง น่าสงสารแต่ไม่น่าโปรดก็เลยยุติ ก็เลยมาเจอโยมนี้แทนนะ ไปแล้วนะ
ครับ
ไปแล้ว ต่อไปหัดพุทโธ นั่งว่างๆก็ไม่ต้องออกเสียงก็ได้พุทโธอยู่ในใจนะ
ครับ
พุทโธเป็นเบื้องต้น ทำให้จิตเป็นสมาธิเป็นเบื้องต้นแต่พอเราได้ความสงบดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจิตเราเนี่ย สติเราจะระลึกน้อมไปสู่ธรรมะ พอฟังธรรมะแล้วเราจะเข้าใจสรรพสิ่งทั้งหลาย ไปละ เตรียมข้าวแล้วนะ เอาข้าวด้วยนะเดี๋ยวข้าว
ขอบคุณทุกคนนะฮะ
เอา ฮะเอาเข้าไปในบ้านนั่นก็ได้ไป ไปเข้าไป ไป
วันนี้มีน้ำพริกกะปินะ
ยกไป ก็ขอเจริญพรนะญาติโยมนะ วันนี้ก็วันที่30แล้ว30 สิงหา 66
ข้างๆใส่
แล้วรองเท้า ของโยมเอาแบบนู้นแบบ
ลองคุณตาลองใส่
อันนั้นไม่แข็งแรงเท่าเอ็ดด้าไหมเอ็ดด้าดูดิ
โอ้เบอร์อะไรเนี่ย
อย่างนี้ดีกว่าเอา
คุณตาลอง
ลอง
อันนี้เบอร์อะไร
พอดีกันมั้ง ของโยมก็ใส่คู่ใหญ่ไปคู่นึงเอาลองสวมดู
ลองสวมดูครับลองสวม
ต้องเบอร์8เบอร์9แล้วล่ะ
เอาเบอร์เก้าเบอร์เก้า
เอาเบอร์9เลยไป เบอร์9ก็ เมตตาไปช่วยเหลือไปโยมก็จะได้มีเงินไว้ใช้จ่าย อย่าคิดแต่ว่าเราต้องกินข้าวแค่กินแกงกินข้าวกิน อย่างเดียวมันไม่ใช่ ชีวิตยังมีอะไรอีกเยอะนะ แต่ถ้าใครที่ยัง มีเงินมีทองก็อย่าไปทุ่มเท ให้กับลูกหลานทั้งหมด เก็บไว้ให้ส่วนตัวบ้าง ไม่ต้องมานั่งขอใครยามแก่ชรา ให้มีเงินไว้กินยาตัวเองไปไหนก็
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
มีเงิน
ขอบคุณทุกๆคน
อยากกินอะไรก็มีเงินไม่ใช่ต้องมานั่งรอว่าเขาจะให้เราแก่ตัวแล้วนะ ถึงวันนั้นแล้วมันอนาจใจนะ ดึงไปเลยเอา เปลี่ยนคู่ใหม่ไปเลยคู่นั้นเก็บไปแล้ว